อ่า อันนี้ก็จะมา พูดให้ฟังอ่าศัพท์ของการเรียกพระเนี่ยนะจะมาขอเล่าเนี่ยเล่าไปหลายครั้งมาก จะมาขอเล่าครั้งเนี้ยพูดครั้งเนี้ยเป็นครั้งสุดท้ายในคลิปนี้ในเรื่องนี้นะ เออว่าเราจะเรียกพระยังไงเพราะว่ามีเพื่อนของอาตมาเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสนิทกันเลยเนี่ย เออมันทักข้อความมา ทักพระเข้ามาทักพระเข้ามาไอการเรียกกันอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องสมมุติอาตมาก็เคยพูดไปแล้วแต่เราจะเรียกให้ ให้ให้มันมันถูก ถูกกิริยาถูกลักษณะถูก อ่าการให้ความเคารพถูกถูกกาลเทศะแต่ไอเรื่องสมมุตินั่นมันคนละเรื่องกันเรื่องสมมุติมึงจะเลือกเรียกกูยังไงก็ได้เรียกเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยฮะเออก็ก็ได้ เออถ้าว่าเป็นเรื่องสมมุติแต่ถ้าว่าเรียกให้มันถูกจะเรียกให้มันถูกอ่ะ คำอ่ะเอาคำว่าหลวงพี่ก่อนหลวงพี่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเราก็ต้องเรียกหลวงพี่ถ้าท่านเป็นพระ คำว่าหลวงพี่นี่ต้องคือพระใหม่นะไม่ใช่ว่าหลวงพี่คือเป็นพี่ของเรานะไม่ใช่ เรียกหลวงพี่นี่คือพระเรียกพระน้อยที่สุดแล้ว พระที่พระบวชเมื่อวานบวชยังไม่กี่พันสงพรรษาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเรียกว่าหลวงพี่นะไม่ว่าท่านจะ อายุน้อยอายุมากหรือเป็นรุ่นน้องเราเราก็ต้องเรียกหลวงพี่ เข้าใจไหม อ่าเป็นรุ่นน้องเราเป็นหลานเราเป็นหลานเราแต่หลวงคำว่าหลวงพี่เนี่ยคือต้องเรียกพระที่พระนวกะพระที่ยังบวชได้ไม่เยอะพระยังไม่ได้ศึกษาศึกอะไร พระคิดจะบวชเจ็ดวันสิบห้าวันพระบวชใหม่นะเรียกว่าหลวงพี่ นะ เออ อันเนี้ยเขาศัพท์ภาคกลางนะอืม ถ้าศัพท์ภาษาอีสานก็เอิ่นคู่บาคู่บาคู่บานี่คือพระใหม่ อ่าพระใหม่พระหยัง อืมพระที่ยังบ่บวชยังบ่ได้ศึกษาเราก็ต้องดูด้วย ว่าพระท่านระดับการศึกษาท่านสามารถเทศท่านมีภูมิจิตภูมิธรรมภูมิอรรถภูมิธรรมมีความรู้เท่าไหร่ ท่านบวชมานานแค่ไหนพระจะมีระดับชั้นนะพระนวกะ คือบวชยังไม่ถึงห้าพรรษา เรียกพระนวกะพระเนี่ยคือระดับขั้นของพระที่พระจะเรียกกันถ้าห้าพรรษาแล้วพระมัชฌิมะ ถึงระดับสิบพรรษาแล้วถ้าห้าพรรษาขึ้นไปยังไม่ถึงสิบใช่ไหมมัชฌิมะถ้าสิบพรรษาแล้วเรียกพระเถระพระผู้ใหญ่แล้วนะอืมถ้าสิบพรรษาน่ะเออ นี่คือระดับพระระดับชั้นที่จะเรียกเพราะฉะนั้นแล้ว เซฟที่สุดเรียกให้ที่สุดคือเรียกว่าพระอาจารย์ เข้าใจไหมพระอาจารย์นี่เรียกได้ทั่วเลยเออเพราะท่านบวชเข้าไปแล้วท่านเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าแล้วก็คือตัวแทนของพระพุทธเจ้าแล้ว เออคือผู้ที่อันนี้แล้วเราก็ต้องดูถ้าพระใหม่พระอะไรเออเรียกหลวงพี่เรียกได้เรียกครูบาอะไรเรียกได้แต่ถ้าว่าครูคำว่าครูบา ครูบาเนี่ย จะไปเรียกภาคเหนือไม่ได้นะ ภาคเหนือถ้าถ้าเรียกถ้าจะเรียกว่าครูบาเนี่ย ต้องเป็นพระระดับผู้ใหญ่ พระที่ท่านมีคุณูปการ อ่ามีมี มีความคุณงามความดีให้แก่บ้านเมือง ให้แก่ชุมชน ให้แก่ญาติโยม พระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระผู้ใหญ่พระที่ให้ความเคารพนับถืออย่างสูงสุดนะนะถึงจะเรียกว่าครูบา เพราะฉะนั้นภาคเหนือกับภาคอีสานมันจะแตกต่างกัน ภาคอีสานเนี่ยเรียกครูบาเนี่ยเรียกพระผู้น้อย พระบวชเมื่อวาน พระบวชยังไม่กี่พรรษานะเรียกว่าครูบา แต่ภาคเหนือเนี่ยต้องเรียกพระผู้ใหญ่นะคำว่าพระผู้บาครูบาเนี่ย เพราะฉะนั้นจะไปใช้คำมั่วตัวไม่ได้ เดี๋ยวพระท่านตำหนิเอามันจะอายท่าน นะ มันจะอายท่าน ถ้าเรียกก็เรียกให้มัน เรียกให้มันเหมาะสมกับฐานะ เหมาะสมกับภูมิ จิตภูมิธรรมภูมิปัญญา ของท่านระดับความรู้ระดับพรรษาของท่านหน่อย เออไม่ใช่ว่าพระท่านบวชมา หลายพรรษาแล้วมึงไปเรียกท่านหลวงพี่ เรียกครูบาอย่างเงี้ยถ้าว่าอันเนี้ยมัน เนี่ยภาษาอีสานนะเรียกครูบาเนี่ยคือพระผู้น้อยมันก็ มันถ้าว่าถ้าว่าสำหรับอาตมาไม่ไม่มีปัญหาหรอกอาตมาว่ามันก็เป็นเรื่องสมมุติอาตมาว่ามันเป็นสมมุติเห็นไหมแต่ถ้าพระท่านอื่นท่านถ้าท่านตำหนิกลับมาแล้วโยมจะอาย แค่นั้นเองอืมคนในศาสนาพุทธคนพุทธยังไงเนี่ย มาเรียกครูบาอาจารย์ยังเรียกไม่ถูกเลย พระท่านระดับ ขนาดพระก็ต้องให้ความเคารพนะถ้าพระระดับพระเถระแล้ว เออหรือพระมัชฌิมะขึ้นไปแล้ว เออพระท่านบวชมีภูมิอาจภูมิธรรมภูมิความรู้และนี่เขาจะมาขอพูดเรื่องนี้ครั้งสุดท้ายเพราะนั้นเรียกอะไรเรียกให้มันถูก อืมจะทักจะคุยจะพูดจะคุยน่ะให้มันสมกับเราเป็นพุทธมามกะ ให้มันสมกับเราเป็นชาวพุทธหน่อย ส่วน เรื่องการพูดการอะไรเป็น ของสมมุตินั่นน่ะไอ้นั่นมัน มันต้องระดับจิตมันต้องเข้าถึงการละสมมุติให้ได้ก่อนมันถึงจะเข้าใจ อ่าถ้าว่าเรายังละสมมุติไม่ได้ มึงไปพูดเรียก เฮ้ยพระ เฮ้ยมานี่ดิพระเฮ้ยมานี่ดิ ถ้าคนไม่เข้าใจโยมจะถูกตำหนิเอาได้ นะ โยมไอเนี่ยมันเกี่ยวกับตัวโยมทั้งทั้งนั้นเลย มันโยมจะถูกตำหนิได้แต่สำหรับอาตมาถ้าว่าเออเราคิดว่ามันเป็นแค่สมมติมึงจะเรียกกูยังมึงจะเรียกยังไงก็ได้นะอืมเฮ้ยพระไปไหนเฮ้ย กินเหล้าไหมวันเนี้ย ชวนพระไปกินเหล้าก็ยังได้เลยแต่พระจะไปกินไม่กินก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> เออ นี่มันเป็นแค่เรื่องสมมติเป็นแค่คำพูดคำจาเป็นแค่คำสมมุติที่สมมุติขึ้นมาจะไปเอาอะไรกับคำพูดที่อาตมาพูดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกให้มันเป็นสองประเด็น เรื่องสมมุติก็คือเรื่องสมมุติเรื่องการเรียกให้มันถูกให้มันต้องก็ส่วนเรื่องของการเรียกแยกให้มันเป็นสองประเด็นให้แยกกันให้มันถูกก่อนเราต้องแยกกันให้มันถูกก่อน เราต้อง อะไรอ่ะ ต้องต้องต้องคิดให้เป็นก่อนเพราะฉะนั้นอย่ามาแย้งอย่ามาอันนี้นะนี่ ทำคลิปไปเนี่ย ให้มันเกิดเป็นความรู้ เกิดให้มันให้มันเรียกถูก ให้มันใช้ศัพท์ให้ถูก อ่า เพราะมันเกิด <laughs> เพราะมันมี อ่าเนี่ย เพื่อนๆของอาตมาสมัยเรียนมาทักอาตมา ทักพระ <laughs> ทักพระ แค่ทักโยมยังทักไม่ถูกเลย โยมอย่าไปโยมมาทักกับอาตมาได้ แต่โยมอย่าไปทักกับพระคุณเจ้ารูปอื่น พระครูท่านครูบาอาจารย์ท่าน โยมจะถูกตำหนิ เอ้า มันไม่ได้ มันไม่ได้ อันนี้หรอก มันจะเข้าตัวโยมเอง โยมจะอายเอง ถ้าท่านตำหนิกับคนอยู่เยอะๆเต็มศาลาอย่างเงี้ย โยมจะอายไปทั้งคนทั้งศาลาจะมองโยมเป็นตาเดียวเลยนะ อืม จะมองโยมทั้งศาลาเป็นตาเดียวนะมองอย่างเงี้ย มองแบบว่า นี่เหรอคนพุทธ เรียกครูบาอาจารย์มึงยังเรียกไม่เป็นเลย เออ ไปซะไป ไม่ต้องเข้าวัดซะ เขาจะพูดอย่างนี้ใส่ แล้วโยมจะไม่อยากจะเข้าวัดอีกทีๆเลย ลามมาเกลียดพระเกลียดเจ้าอีกงานนี้ <laughs> อ่า แค่นี้แหละนะ ไม่ความรู้เรื่องนี้เป็นพูดเป็นครั้งสุดท้าย เพราะนั้นเรียกอะไรเรียกให้มันถูก แค่นี้แหละ ขอเจริญพร